นี่วันนี้แต่งตัวเป็นไงจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ แต่งตัวดูดีมีชาติตระกูล มางาน Lips ไงคะ Lips Beauty Award Best Product 2019 ปกติไม่มางานอย่างนี้นะ แต่เขาเชิญมา แบบ ก็มาสิ เพราะว่า คนหน้าตาดีและมีอาหารอร่อยนะจ๊ะ แล้วก็มีแบบถ่ายปกนิตยสาร Lips เราไปถ่ายรูปแล้วเขาก็ทำแอปไง แล้วก็ลงปกนิตยสาร Lips ใช่ มีมาวางด้วย
และแบรนด์ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ Pure Plus Collagen Boost Serum ค่ะ
ตลอด 9 ปีที่อาทำ Pureplus Collagen มาค่ะ ไม่เคยได้รางวัลอะไรนะคะ รางวัลที่ได้คือความสุขของลูกค้าแล้วก็ไลน์ที่เด้งเข้ามาหาอา แต่วันนี้ขอบคุณ Lips มาก ๆ ที่ควานหา Pureplus จนเจอค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ดีใจมาก ขอบคุณค่ะ
คืออาตั้งใจทำเซรั่มตัวนี้มาความสุขของคนที่ได้ใช้ แล้วแค่ส่งไลน์มาบอกอาเนี่ยคืออามีความสุขทุกวันอยู่แล้ว มันคือรางวัลอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเป็นรางวัลที่ Lips Magazine อะมองเราว่าเราเป็น Best Product of the Year เป็นเซรั่มที่ดีที่สุดของปีนี้ ฉะนั้นคือมันเป็นความภูมิใจมากๆ และอาคิดว่าอาจะต้องฉลองใครที่ไม่เคยใช้นะคะ ก็มาลองใช้แล้วก็ใครที่ใช้แล้วชอบ ก็สามารถมาซื้อในการเฉลิมฉลองนี้ คืออาจจะจัดโปรโมชั่นใหญ่ให้ทุกคนได้ไปตุนกัน แล้วก็ได้ใช้เซรั่มนี้อย่างมีความสุขเต็มที่